ค่ะ ต่อไปจะมาในส่วนของเสริมวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เสริมวิชาภาษาอังกฤษวันนี้ลูกเปิดหน้าที่ สามสิบแปด นะคะเอาคำสั่งก็บอกว่านะคะ เติมตัวอักษรที่หายไปนะคะก็จะให้เป็นคำศัพท์มาแต่มันยังไม่สมบูรณ์ค่ะหายไปแล้วให้ลูกเนี่ยเติมให้สมบูรณ์นะคะเอาเดี๋ยวก่อนที่จะทำในส่วนของแบบฝึกเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะเอาคำที่หนึ่งค่ะ C A B B A G E cabbage กะหล่ำปลี C A B B A G E cabbage กะหล่ำปลี M U S H R O O M mushroom เห็ด M U S H R O O M mushroom เห็ด P E P P E R pepper พริกไทย P E P P E R pepper พริกไทย K A L E kale คะน้า K A L E kale คะน้า G A R L I C garlic กระเทียม G A R L I C garlic กระเทียม เดี๋ยวในส่วนของแบบฝึกนะลูกนะอ่ะเขาจะให้มานะคะเป็นคำศัพท์ แต่ว่ามันเป็นไงคะอ่ามันยังขาดหายไปนะลูกนะให้ลูกในเติมให้สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะทดลองทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะอ่าอย่างเช่นคำที่หนึ่งลูกดูนะคะอ่าก็จะให้เป็นคำมาแต่ว่าเป็นไงลูกมันยังขาดหายไปอ่าลูกสังเกตดูนะ K แล้วก็เว้นว่างไว้ L แล้วก็เว้นว่างให้ลูกเติมอ่า K อะไรน่าจะเป็นคำอะไรเอ่ย เกตคะน้าใช่ไหมลูกอ่ะมีตัวอะไรบ้างเอ่ย K A L E เกตคะน้าเอาเราก็เติมเลย K A L E เกตคะน้านะคะ K A L E เกตคะน้าเอาต่อไปคำต่อไป P แล้วก็ขีดเป็นว่างไว้ double P ขีดแล้วก็ R อ่ะมันน่าจะเป็นคำอะไรเอ่ย P E double P E R pepper พริกไทยใช่ไหมลูกอ่านะคะตัวอะไรหายไปเอ่ย P E อ่าตัว E หายไปใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ double B E R pepper พริกไทยนะคะ P E double P E R pepper พริกไทยเอา K A L E kale คะน้านะคะนะคะ เดี๋ยวในส่วนของแบบฝึกนะคะก็จะให้มาทั้งหมด ห้าคำนะลูกนะอ่ะเมื่อกี้คุณครูก็ทดลองทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่าง สองข้อแล้วใช่ไหมลูกอ่ะนะคะสองต่อไปอ่ะคำต่อไปลูกดูนะคะ garlic อ่า garlic ตัวอะไรหายไปเอ่ยอ่า cabbage อ่า cabbage ตัวอะไรหายไปนะคะต่อไปสุดท้าย mushroom อ่า mushroom ตัวอะไรหายไปลูกก็ดูนะคะอ่า ทบทวนดูดีๆนะคะ อย่าให้ตกตกหล่นๆนะคะเอาเมื่อเสร็จแล้วก็เป็นไงคะอ้าวฝึกเขียนชื่อ ชั้นด้วยนะคะ